สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Roblox ค่ะ เกมนี้มีชื่อว่า Evade นะคะ แนวเกมก็จะเป็นแนวแบบวิ่งไล่จับมากกว่าค่ะ ประมาณนี้ วันนี้พี่จะมาสอนพื้นฐานการเล่นนะคะสำหรับใครที่เคยที่งงแบบพี่นะ พี่เคยงงมาก่อนว่าเข้าไปแล้วตาย แล้วเราต้องแล้วเราคลานเราต้องทำยังไงต่อประมาณนี้ค่ะ ก็คืออันดับแรกนะคะ ตรงข้างบนนะคะ ก็จะเป็นเลเวล อันดับที่สองนะคะ ก็เป็นเงิน เงินนี่ได้มาจากเราเล่นในเกมนะคะ หรือภารกิจรายวันค่ะ แล้วอันที่สามนะคะ ตรงนี้พี่มองว่าเป็นรังผึ้งไหมคะ <laughs> พี่ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร แต่ตรงนี้เราจะได้จากภารกิจรายวันตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ พี่ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะคะ ตรงนี้พี่ขอแทนว่าเป็นคูปองแล้วกัน คูปองตรงนี้นะคะ เราสามารถวิ่งเก็บในเกมได้เลยค่ะ แล้วเวลาเราจะแลกเราก็กดนี่เลยค่ะ ข้างๆเลย แล้วเราก็กดแลกไปเลยนะคะ การกดแลกนะคะ เราไม่จำเป็นต้องกดตามขั้นนะคะ เราอยากได้อันไหนเราก็กดซื้อได้เลยค่ะ แล้วก็ช่วงแรกๆนะคะ ก็จะมีการปลดล็อก เราจำเป็นต้องซื้อให้หมดก่อนค่ะ แล้วเราถึงจะปลดล็อกเลเวลถัดไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ พี่ไม่รู้นะคะว่ามันช่วยอะไร หรือว่าแค่ตกแต่งเฉยๆ หรือมันช่วยนะ ถ้ามันช่วยนะคะ พี่ก็ไม่รู้ว่ารายละเอียดของสิ่งนี้ช่วยอะไร สิ่งนี้ช่วยอะไรนะคะ เนื่องจากพี่หาบอกไม่เจอค่ะว่ามันช่วยอะไร หากใครรู้คอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของร้านค้านะคะ ตรงนี้เลยค่ะร้านค้า เรากดคำว่าอุปกรณ์นะคะ ร้านค้านะคะก็จะมีร้านค้ารายวัน ร้านค้ารายวันอย่างที่พี่บอกนะคะ เราจะใช้เหมือนรังผึ้งอะแลกให้ได้มานะคะ ตรงเนี้ยอย่างที่พี่บอกคือมันไม่มีบอกว่าใส่ไปแล้วช่วยอะไร คือพี่หาไม่เจออะแบบรายละเอียดอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วกดกลับค่ะ แล้วต่อมานะคะก็เป็นร้านอักขระค่ะ ร้านอักขระนะคะ ตรงเนี้ยคือมีบอกนะคะว่าช่วยอะไร นี่กดไปเลย เห็นไหมคะ ก็จะมีบอกนะคะ รองเท้าสันทนาการ อันเนี้ยคือแบบว่าจะช่วยเพิ่มในด้านนู้นด้านนี้ด้านนั้นนะคะ แล้วก็มีราคาบอก ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนโผล่ขึ้นมานะคะ ก็คือท่าทางนั่นเองค่ะ ท่าทางรู้สึกว่าจะแบบไว้โกโก้นะคะ หรือว่าเล่นอะไรทำนองนี้ค่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบสนุกอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าเข้าไปในเกมเวลาช่วงเรารอหรือว่าช่วงเราอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยเราก็กดท่าเล่นได้ค่ะ แก้เบื่อ แล้วต่อมานะคะก็เป็นชิ้นร้านค้านะคะ กดไปค่ะ ชิ้นร้านค้านะคะก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนะคะ อุปกรณ์เสริมนี่คือก็จะมีไฟฉายแล้วก็พวกโปรแกรมตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสามารถใช้งานได้ สิ่งที่พี่แนะนำให้ซื้อนะคะสำหรับผู้เล่นรายใหม่นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นตัวนี้โครานั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่หกสิบบาท ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็กดกลับได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นสินค้าคงคลังนะคะ หรือสินค้าในคลังเรานั่นเอง เราก็กดคำว่าชิ้นสินสินค้าคงคลังได้เลยค่ะ กดเข้าไปค่ะ แล้วเมื่อเรากดเข้ามาแล้วค่ะ วิธีการใส่นะคะ เรากดอ่ะสมมติพี่จะใส่โคมไฟนะคะ พี่กดที่โคมไฟ แล้วก็กดคำว่าอุปกรณ์ค่ะ เมื่อเรากดคำว่าอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีคำว่าอุปกรณ์อยู่ข้างบนตรงนี้เลย ก็คือเราสวมใส่แล้วนะคะ แต่พี่จะกลับไปใช้อันนี้นะคะ เนื่องจากอันนี้นะคะ จะปลดล็อกเลเวลสิบห้า พี่บอกแล้วเลเวลจำเป็นอ่ะ ปลดล็อกปุ๊บเราถึงซื้อแล้วมาใส่ได้ ต่อไปตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ การใส่อุปกรณ์เหมือนกันทุกอย่าง แล้วก็มีรายละเอียดบอกตรงนี้ด้วยค่ะ ว่าช่วยอะไรช่วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ สามารถใช้งานได้อ่าตรงเนี้ยเราไม่ต้องกดใส่เข้าไปนะคะ เพราะมันอยู่ในกระเป๋าในเกมเราเลย มันใส่ให้อัตโนมัติเลย อยู่ที่เราจะเอามาใช้หรือเปล่า กดกลับได้ค่ะ ต่อไปสินค้าคงคลังอักขระนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ ที่เราซื้อในร้านค้านะคะ ก็จะช่วยได้ดีมากเลย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเครื่องสำอาง ตรงเครื่องสำอางนะคะ ก็ตรงที่เราซื้ออะค่ะ ในยังไงอะ อย่างเช่น แป๊บหนึ่งนะคะพี่ อ๋อ อย่างเช่นเราใช้รังผึ้งซื้อ หรือว่าคูปองซื้อนะคะ แล้วเราก็มาสวมใส่ในนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ โผล่ขึ้นมานะคะ ก็คือท่าทางค่ะ ที่นี่คือการสวมอะไรอะ คือการใส่ท่าทางนะคะ เกมพี่บักไปแล้วค่ะ ตัวพี่อยู่นู่น ก็คือการใส่ท่าทางค่ะ ก็จะทำนองนี้เลย แล้วก็กดออกไปเลยค่ะ อ่า สำหรับคนเล่นใหม่นะคะ ในเกมนะคะ จะมีการชุบเพื่อน อุ้มเพื่อน แบกเพื่อนประมาณนี้ค่ะ พี่อยากให้เราไปดูตั้งค่าตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ การ การตั้งค่าคำว่าการเล่นเกม ก็คือการอุ้มเพื่อน ไม่ใช่สิ การให้เพื่อนอุ้มเราหรือแบกเราได้นะคะ ถ้าเรากดปิด เวลาเราไปช่วยเวลาเพื่อนมาช่วยเราอ่ะมันจะไม่มี ปุ่มแบกหรืออุ้มนะคะ พี่ย้ำเลยตรงเนี้ย เพราะว่ามันมือมือเราอ่ะอาจจะพลาดไปปิดตอนเล่นเกมได้ เพราะมันสามารถเปิดปิดตอนเล่นเกมได้ค่ะ โอเค เราเปิดไว้ เพราะเดี๋ยวเราลืมนะคะ ตรงเนี้ยมันก็ดีสำหรับตัวเรา แล้วก็ดีสำหรับเพื่อนด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้พี่ย้ำเลย โอเค กดกลับค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเราจะรออะไรกันนะเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ไปกันเลยค่ะ เริ่มเกมนะคะ เมื่อเป็นด่านถัดไป จะให้มีการโหวตเลือกสถานที่นะคะ สถานที่ไหนคนโหวตเยอะที่สุด สถานที่นั้นก็จะได้เป็นสถานที่เล่นต่อไปค่ะ เราก็กดโหวตไปกับเพื่อนได้เลยค่ะ แล้วเห็นตรงมุมมองตรงนี้ไหมคะ เข้ามาเวลาตอนเล่นพี่ให้กดคำว่ามุมมองเลยนะ มันเป็นเหมือนเป็นคำแนะนำสำหรับพี่อะ เพราะเราจะเห็นมุมมองที่กว้างขึ้น แล้วเราก็มีโอกาสเห็นรอบๆได้มากขึ้น มันก็จะดีต่อตัวเรานะคะ เห็นไหมคะ นี่เวลามุมมองมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเรากดแบบเนี้ย มันคือมันกว้างขึ้น มันมองเห็นง่ายขึ้นประมาณนี้เลยค่ะ แล้วการจูงนะคะ พี่แนะนำให้หาสิ่งของกั้นกลางนะคะ อย่างเช่นต้นไม้พวกเนี้ยคือดีมากเลยค่ะ แล้วก็จูกเป็นวงกลมแนววงกลม แล้วก็เปลี่ยนไปหลายๆต้นนะคะ ถ้าได้โอกาสนะคะ พี่แนะนำให้อ่ะแป๊บนึงนะคะ ตรงนู้นนะคะ คือจุดเกิดนะคะ เห็นไหมคะ รูปหัวกะโหลก เห็นไหมคะ นั่นคือจุดเกิดของบอทนะคะ เราก็พยายามอยู่ให้ไกลที่สุดค่ะ อ่ะเมื่อกี้นั้นพูดถึงไหนนะอ่าพูดถึงจุกนะคะ เวลาเราจุกแล้วเราได้โอกาสใช่ไหมคะ พี่แนะนำให้เรากด กับไอ้กดกระเป๋าแล้วก็กดโคล่าได้เลยค่ะ มันจะช่วยเพิ่มความเร็ว เราก็สามารถหลุดออกจากบอทได้ค่ะ เกมนี้นะคะ แป๊บนึงนะคะ เสียงดังเสียงดังแป๊บนึงนะคะ เกมนี้นะคะ ถ้าเรายิ่งอยู่สูง เปอร์เซ็นต์การรอดเรายิ่งสูงนะคะ พี่บอกเลยเป็น แบบหนึ่ง พี่ลดเสียงแป๊บหนึ่ง เวลาเราใกล้บอทนะคะ ก็น่าเรารู้ได้ไงว่าบอทจะมาหาเรา เสียงนี่นี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูเห็นไหม หน้าจอเราก็จะสั่นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ คือบอทกำลังตามเรานะคะ เออทำไมเราโชคดีอย่างนี้ เราจะหมุนก่อนนะคะ ถ้าเราได้โอกาสนะคะ เราจะกินโคล่านะคะ เราห้ามเดินเป็นทางตรงนะคะ มันสิมันไม่ดีค่ะ โอเค นี่เราก็หลุดรอดมาแล้วนะคะ เราก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนใหม่ค่ะ เปอร์เซ็นต์อยู่ข้างบนคือรอดสูงนะคะ ก็จะทำนองนี้เลยค่ะ เวลาบอทมาใกล้เรานะคะ ก็จะมีเสียงของบอทตัวนั้นค่ะ แล้วหน้าจอเราก็จะแบบกระพริบกระพริบ แล้วก็เหมือนสั่นด้วยค่ะ แล้วเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะคะ นั่นคือสัญชาตญาณว่าบอทมาแล้ว บอทมาข้างหลังแล้วทำนองนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการช่วยเพื่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะสอนนะคะ การช่วยเพื่อนทำนอง การช่วยเพื่อนคือเพื่อนล้มหน้าเราใช่ไหม นั่นใช่เพื่อนไหม ใช่ โอเค เพื่อนไปช่วยแหละ มาอีกแล้ว ทำไมเพื่อนชอบเอาบอทมาบ่อยจัง การที่เพื่อนล้มต่อหน้าเรานะคะ เราก็ดูเชิงบอทให้ดีก่อนว่าบอทอยู่ใกล้เปล่า ถ้าบอทไม่ได้อยู่ใกล้นะคะ เราก็กระโดดลงไปใกล้ๆเพื่อน มันจะมีปุ่มบวกกับปุ่ม carry ปุ่มบวกก็คือปุ่มชุบนะคะ ปุ่ม carry ก็คืออุ้มนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็คือเกมจะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือเพื่อนล้มเราชุบเราแบกทำนองนี้เลยค่ะ นั่นใครอ่ะ นั่นใช่เพื่อนไหม ไม่ใช่ นั่นเอ้ย เราหล่น
I say, uh.
เราหล่นเราก็ทำการขึ้นใหม่เลยนะคะ แต่ละที่นะคะ พี่บอกเลยมันจะมีจุดสูงๆแบบนี้เลยมุมให้แอบของแต่ละที่นะคะ แต่บางที่ก็ไม่มีนะคะ เช่นพวกพวกเขาวงกตหรือว่าพวกแบบว่าเป็นพื้นที่เหมือนในห้องวิ่งในห้องอุโมงค์อะค่ะ ตรงนั้นก็ไม่มีนะคะ เราก็แนะนำให้เราอยู่ในพื้นที่กว้างๆแล้วตรงนั้นมีที่จูงนะคะ มันก็จะดีค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ จบไปแล้วหนึ่งตานะคะ ด่านหนึ่งนะคะ เราจะเล่นอยู่ประมาณสามตาค่ะ แล้วก็จะมีการสุ่มด่านใหม่ ตรงนี้นะคะ ก็คือผลจากด่านตาที่แล้วนะคะ ที่เราได้ อ่า เห็นไหมคะ ก็ประมาณนี้ก็จะมีอะไร มีดาว ดาวน่าจะเป็นล้มไหมคะ แล้วก็เวลา ก็คือการตายการล้มของเรา เวลาที่ดีที่สุดก็เวลาเรา แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการชุบชีวิตเพื่อนหรือช่วยเพื่อนประมาณนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเงินเลเวล แล้วก็คูปองค่ะ ประมาณนี้เลย ชุบเพื่อนครั้งหนึ่งนะคะ เราจะได้เงินยี่สิบนะคะ ถามว่ามันดีไหม ดีอยู่นะคะ แต่คือประเด็นถ้าเราไปตายนะ เงินเงินเรามันก็จะแบบโอกาสอะเงินเรามันก็จะลดหายไปเลยนะสำหรับใครที่เก็บเงินนะคะ เก็บเงินเก็บเวลทำนองนี้ค่ะ เห็นบอทไหม เหมือนเขามาหาเราเลย บอทนะคะ พี่เท่าที่พี่สำรวจนะคะ ก็คือ โอ้ย โอ้ย ถ้าเราอยู่บริเวณรอบนอกนะคะ เปอร์เซ็นต์การรอดเราก็จะสูงนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่จะ โคล่า ไม่มี เราต้องอุ้มเพื่อน กด carry ค่ะ แล้วก็อุ้มไปเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราต้องดูเชิงนะ ถ้าเราไม่รอดเราก็ต้องจุกนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ พยายามเลี้ยวนะคะ พยายามเลี้ยวนะคะ บอทก็จะ อุ้ย โอ้ย มันพื้นที่โล่งเกินแล้วพี่ก็แบบว่าไม่เซียนพอนะคะ เปอร์เซ็นต์การตายพี่ก็จะสูงนะคะ ถ้าเรามีต้นไม้อะบอทมันก็จะเสียการควบคุมนิดนึงนะคะ มันก็จะดีค่ะ ประมาณนี้เลย เพื่อนเพื่อนก็จะทำการอุ้มเพื่อนไปชุบนะคะอ่ะเรามาดูเพื่อนเวลาจุกนะคะ ก็จะจุกเป็นวงกลมอย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้เพื่อนก็ทำการอุ้มพี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะคำว่าดำเนินการข้างล่างคือเปิดแล้วคือเปิดให้เพื่อนอุ้มนะคะ บางคนมือลั่นไปโดน แล้วส่วนคำว่าเมนูนะคะ เมนูก็คือกลับนะคะ ออกจากห้องประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนก็จะได้เงินเราไปนะคะ นี่ก็คือคูปองนะคะ อย่างที่พี่บอกไป เราก็สามารถไล่เก็บได้เลยนะคะ ก็จะเหมือนจะ drop ที่ซ้ำๆประมาณนี้ค่ะ เราจะไปช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ย เรามันอ่อนแอมากเลย โคล่าต้องเข้าแล้วบอกแค่นั้นเองค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเรามาถึงแล้วนะคะ เราก็กดคำว่าหยิบนะคะ แล้วกดบวกเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มช่วยเพื่อนนะคะ ก็เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนเราอยู่ไหมเนี่ย หรือว่าเราเน็ตปิงไหม เพื่อนเราอุตส่าห์ไปชุบเธออะ เพื่อนกลัวเราจนเหรอ ให้เราทำให้เรา นี่เราก็โดนตามล่าสองนะคะ โอเค มันก็จะไม่ได้อะไรมากมาย เราก็หาต้นไม้หลบจูให้เป็นแนววงกลมนะคะ เปอร์เซ็นต์การรอดเราก็จะสูงนะคะ ถ้าเราได้โอกาสนะคะ เราก็จะทำการกินโคล่านะคะ อย่างที่พี่บอก นี่คือ basic เลยนะพื้นฐาน ใช้วัสดุสิ้นเปลืองเศษปูน โอเคค่ะ นี่ก็คือ quest รายวันนะคะ ชึบ ตอนนี้เราก็รอด รอด รอดเปล่านะ โอเค เราก็รอดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เราไปเก็บคูปองกันดีกว่า แต่ละตานะคะ มันก็จะมี quest ด้วยนะคะ แบบว่า มืดอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้ไฟฉายนะคะ หรือว่าบางทีบางตากระโดดไม่ได้อะอะไรที่มันกระโดดไม่ได้มันเป็นอะไรที่แย่มากเลยนะพี่บอกเลย แต่สำหรับใครที่อยากจูเก่งๆ พี่อยากแนะนำให้กระโดดด้วยนะคะ พี่ไม่ค่อยติดนิสัยกระโดดเลยอะพี่ติดโฟกัสหน้าจอมากกว่าค่ะ ถ้าเราจูไปด้วยกระโดดไปด้วยเปอร์เซ็นต์การรอดเราก็จะสูงนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมเป็นขาเหล็กด้วยนะคะ ตรงนั้นก็จะดีด้วย แต่ก็คือ นั่นแหละค่ะสำหรับพี่อ่ะ เหมือนเล่นเอาสนุกสนุกอะค่ะ ก็แบบว่าเพื่อนล้มชุบตายตายตายด้วยกันหัวเราะด้วยกันประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นเกมที่เล่นสนุกดีนะคะ เงินเงินก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะคะถ้าเราเล่นประจำเล่นบ่อยๆเราเล่นสนุกสนุกนะคะ นี่บอทก็เกิดตรงนั้นเลย อืม Imposter เนี่ยเห็นไหมคะ จะมีคำว่ารอบพิเศษแบบนี้ค่ะ แล้วก็ท่ามกลางพวกเจ้าทุกคนกำลังโกหกกับปืนไรเฟิล อันนี้คืออะไรต้องแปลไทยเป็นไทยอีกทีเหรอ หรือว่า หรือว่า หรือว่าอะไร โอ๊ย นี่เราก็เก็บคูปองไปนะคะ เพื่อนล้มเราก็ไปชุบนะคะ เราก็ดูเชิงให้ดีค่ะ ประมาณนี้เลย ตอนนี้มีสามเลย เออมีสองใช่ไหมเพื่อนล้มใช่ไหมคะ นั่นล้มหรือตาย เราเช็คให้ดีด้วยนะคะ เพื่อนล้มหรือตายอ่ะมีเพื่อนล้มนะคะ ทำการอุ้ม โอ๊ย เราไม่เห็น เราขอโทษ ก็คือประมาณนี้ค่ะอ้าววิธีเราคานนะคะ เราก็ทำการแบบเพื่อนอยู่ข้างบนเรารู้เพื่อนอยู่ข้างบนเราก็คานไปหาเพื่อนเลยค่ะ เปอร์เซ็นต์การรอดเราก็จะสูง เปอร์เซ็นต์การรอดเพื่อนก็จะสูงเหมือนกันค่ะ ก็จะทำนองนั้นเลย ว่าแล้วไงมาข้างหลังอ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเราอยู่ข้างบนตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็อยู่ตรงนี้นั่นแหละค่ะ เพื่อนก็จะทำการอุ้มเราไปเองค่ะ นี่ประมาณนี้เลย เกมนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ช่วยกันชุบช่วยกันอุ้ม ประมาณนี้ค่ะ สนุกดีค่ะ พี่บอกเลยสนุกมาก ก็แบบว่ายิ่งด่านไหนอะแบบว่า มันมากเลยอะแบบพี่เคยเล่นด้วยนะแบบพี่เดี๋ยวพี่ก็ล้มเดี๋ยวพี่ก็ล้มพี่เป็นอะไรก็ไม่รู้อะตานั้นอะเพื่อนก็แบบหิ้วพี่ไปเถอะหิ้วหิ้วหิ้วคอยชุบพี่อยู่งั้นแหละ ก็คือสนุกมากค่ะ บางครั้งแบบว่ามันดีมากเลยนะเกมเนี้ยมิตรภาพดีมากก็คือรู้นะคะ ว่าชุบเราได้เงิน แต่เปอร์เซ็นต์ที่เพื่อนจะมาชุบเรานะคะ ก็แบบว่ามีโอกาสตายสูง แต่เพื่อนก็ยังมาชุบนะคะ เกมนี้บอกเลยก็เหมือนเราอะเห็นคนคานต่อหน้าไม่ได้ต้องลงประมาณนี้เลยค่ะ เกมนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทำนองนี้สนุกค่ะเล่นกับเพื่อนก็สนุกมากค่ะ แล้วก็มีอีกหลายโหมดหลายด่านนะคะ ที่เราสามารถไปเล่นได้ถ้าเราเก่งระดับหนึ่งแล้วสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ